สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมาย่างพี่น้อง ตามท่งคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง ตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ตามธรรมชาติคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตาสิมาย่างเก็บดอกผักกาดไปไว้ลวกกับแจ่วหมากเล่น หรือว่ากินกับป่นปูป่นปลาเนาะ กับซุป แม่ตาสิเอาไปเฮ็ดซุปผักแด่นะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกผักกาดป่าแหละพี่น้อง เห็นบ่ แม่ตาก็มาย่างอยู่ป่าหมากขะแซงนี่แค่ สวนหมากขะแซงเขาเจ้านั่นแหละ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นนั่นบ่ ดอกผักกาดสีเหลืองๆนะ แม่ตาเคยเก็บไปเฮ็ดซุปอยู่แหละพี่น้อง ก็แซ่บอยู่ ก็พอกินได้เนาะ ซุปใส่งาป่นปลาใส่พี่น้อง แซ่บ แม่ตาก็สิมาเก็บเอาไปเฮ็ดซุปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฮะ เก็บเอาไปไว้เฮ็ดซุปลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บพี่น้อง กินกับแจ่วหมากเล่นก็แซ่บ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผักกาดป่า ผักกาดอันหินแบบบ้านเฮาหั้นนะพี่น้อง ผักกาดหินบ่ กินได้พี่น้องเอ้ย แต่แฟนแม่ตาเพิ่นก็บ่อยากให้แม่ตามาเก็บดอก แต่แม่ตาเฮามักเก็บมักกินแบบซี้หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็นั่นเนาะ เห็นบ่ มันกำลังขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ มันกำลังขึ้นดอกแบบ เห็นบ่ ตัวมันกำลังบานก็มี ตัวมันบานแล้วแล้วก็มีเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจูมอยู่ก็มี ย่างไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย อยู่สวนหมากขะแซงเขาเจ้าคือเก่าหั้นแหละ หมากขะแซงเขาเจ้าก็เก็บเกี่ยวเบิดแล้วแหละพี่น้อง ยังเหลือแต่กกแต่กิ่งแต่ง่าเพิ่นเนาะ หมากมันเขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้ว แม่ตาสิย่างออกมาพี้ละ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อ มื้อนี้บรรยากาศดีขนาดเลย ฟ้าแดดพี่น้อง แล้วก็บ่หนาวอีก เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดูตัวใดมันงาม เบิ่งซอยกันดูพี่น้อง ตัวใดพอเก็บ นี่แหละแม่ตาก็สิเก็บเอาแบบซี้แหละพี่น้องนี่ เห็นบ่ เฮาเก็บเอาไปเฮ็ดอันลวกกิน เอาอ่อนๆมันนี่นะพี่น้อง เห็นบ่ แม่ตามักแบบซี้นี่ เห็นบ่ แซ่บได้พี่น้อง มันบ่หืนหลายหั้นนะพี่น้อง มันเป็นดอกไปซี้แหละ มันบ่หืนหลาย พอดีกินแซ่บ แม่ตาว่า ลวกแล้วก็ล้างน้ำเย็นนะพี่น้อง คักเนาะ แล้วแต่ผู้มักดอกว่า ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หาเก็บเอาตัวมันอ่อนๆได้นะพี่น้อง เก็บเอาพอดีลวก พอดีลวกอะนะพี่น้อง เห็นบ่ เอาเป็นพอดีคำแบบซี้ พี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง จักว่าสิเห็นหรือว่าเนาะ หรือว่าย้อนแสงก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ต้าก็สิเก็บเอามาสิละ อึบล่ะ พี่น้องเอ้ย ผักกาดหิน ผักกาดป่าแหละพี่น้อง กลิ่นมันรสชาติมันก็คล้ายๆ กันแหละพี่น้องเอ้ย แบบผักกาดหินบ้านเฮาหั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย ซุปใส่งานะ แม่ต้ามักๆ เด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่อิหยังหลวงหลายเด้อ คันมีหอมเป ซอยหอมเปใส่เนาะ แต่แม่ต้าหั้นมีผักแพว แม่ต้าก็ใส่ผักแพวกับใบหอมบั่วหั้นนะพี่น้อง แซ่บ คั่วงาใส่หลายๆ เด้ คัก คำข้าวคุ้ยพี่น้องเอ้ย คำข้าวเหนียวคุ้ย แซ่บคักพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักคือเพิ่นว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มักลาบก็กินลาบเนาะ มักแกงก็กินแกงคือเพิ่นว่าแหละ มักป่นก็กินป่น มักจ้ำแจ่วก็จ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย ต้าก็สิเก็บเอาจักเล็กจักน้อยละ พอได้ซุป พอได้เฮ็ดซุป ตัวใดมันงามพี่น้อง พอได้ไปเฮ็ดซุปจักจานหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ได้จักจานหนึ่ง แซ่บๆ กิน ຊ່ວງນີ້ແມ່ຕ້າມັກກິນຫວານຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າເປັນຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ກິນຫວານລະຢູ່ບໍ່ໄດ້. ແຕ່ກີ້ບໍ່ມັກກິນຫວານ ດຽວນີ້ອາຍຸແກ່ມາເນາະ ອາຍຸຫຼາຍນັ້ນມາແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນຫວານລະຢູ່ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າບໍ່ຄັກ. ກິນຫວານແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າຢູ່ຍາກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກິນຫວານຫຼາຍນະ ແມ່ຕ້າມັກກິນຫວານ ຍອມຮັບຢູ່ດຽວນີ້ນີ້. ແຟນກໍມັກຊື້ມາໃຫ້ກິນນະພີ່ນ້ອງ ແມ່ຕ້າກໍອົດບໍ່ໄດ້ ຄັນເຫັນລະ ກິນແລ້ວກໍຢູ່ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ບໍ່ມ່ວນ ແບບປວດຕົນປວດໂຕເຮົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເປັນນຳແມ່ຕ້າຄິດເອງບໍ? ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ບໍ່ມ່ວນ ປວດໃນຕົນໃນໂຕເຮົາ ແລ້ວກໍໄປຍ່າງກະບໍ່ປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງກະນະ ຕ້າກະຍ່າງທຸກມື້ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ກໍມີແຮງແດ່ຄັນເຮົາໄດ້ຍ່າງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຄັນບໍ່ຍ່າງຈັກໜ້ອຍນີ້ ແຮ່ງເມື່ອຍ ແຮ່ງໜັກຕົນໜັກໂຕເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວເດ້ ແມ່ຕ້າເກັບກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລະບໍ່ຈານໜຶ່ງ ພໍໄດ້ຊຸບລະບໍ່ນີ້. ຄັນມີໜໍ່ໄມ້ກໍໃສ່ໜໍ່ໄມ້ນຳໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໃສ່ເຫັດອັນຫູໜູນະນຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເຮົາຢາກໃສ່ຜັກອີ່ຫຍັງປົນເພີ່ມອີກກໍໃສ່ໄດ້ ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງເຮົາຊິບໍ່ຊຸບແຕ່ຜັກອັນນີ້ ເຮົາມີຜັກອັນອື່ນປົນນຳກໍແຊບເດ້. ໃສ່ໝາກຖົ່ວນຳ ຊອຍໝາກຖົ່ວລົງ ຄັນເຮົາມີໝາກຖົ່ວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ລວກໝາກຖົ່ວຊຸບໃສ່ນຳກັນ ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄັນມີຜັກປົນກໍປົນໃສ່ຜັກ ເຮັດລວມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແມ່ຕ້າແກ້ງກ້ອງໄວກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ນີ້ ງາມໆ.
มีผักขมก็เอาผักขมใส่นำเนาะพี่น้อง แซ่บ ป่นปลาใส่ หรือว่าป่นกบป่นเขียดใส่ เฮ็ดแล้ว แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุ้ย แซ่บคัก คันมีใบหอมเปนะ คักหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซุปผักนี่ แม่ต้ามักได้ ซุปผักซุปหมากจอง แบบ คักเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นั่งเก็บเอาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เหลียวลงไปก็เหลืองงามเนาะพี่น้องเนาะ ดอกผักเฮา ได้หลายเติบแล้ว คือสิพอละพี่น้องเอ้ย เอาไปหลายก็กินบ่เบิดดอก นั่นแหละ คือสิพอละพี่น้อง เดี๋ยวลงไป นี่ พอละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ได้ วันนี้ได้หลายเติบเลย ลวกพอดีได้จานหนึ่ง เห็นบ่ ได้พอดีได้จานหนึ่งแหละพี่น้อง เห็นบ่นี่ พอละ ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ กินผู้เดียวนี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอานี่หน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ คือว่างามอยู่บนนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ว่ายอดนั่นดีอยู่นะ คือว่ายอดงามๆ อยู่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเก็บผักคลิปนี้ก็ได้พี่น้อง เก็บผักไปเฮ็ดซุป ได้หลายเติบพอละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ กินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ เห็นบ่ เฮ็ดกินผู้เดียว ซุปได้จานหนึ่งก็พอเหลือเฟือพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง มาเก็บผักไปเฮ็ดซุปกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอมกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแม่ต้าก็ได้ เป็นกำลังแฮงใจให้แม่ต้าก็ขอมกขอบใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย นั่นแหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ย ไปละ โชคดีร่ำรวยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ ดังๆ ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ